คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ปูบอกแห้งๆเด้อมื้อนี้
ฮะ
ปูนิมนต์บอกแห้งๆเด้อ
โค้งสุดท้ายได้บ่ได้มาตาม
คือบ่มาเนาะ
โค้งสุดท้ายให้ตัวใดก่อนล่ะปู
ให้ กะลาไปบอกยินเด้อ
โอ้ยบ่ได้อ่าน
20 720แล้วก็27
บุ้ย
นี่ล่ะเฮาสิบ่มีดวง
ดวงแม่ปู
กะลาไปบอก
โค้งสุดท้ายบ่ได้มาตาม
มีแต่บ่ นวลนวลพารวยกับสอพาโชคเนาะค่ะได้มาตาม
แม่น
แม่น
มาสองช่อง
แต่ปู่ก็ส่งไปบอกแต่ว่าบ่พากันเปิดอ่าน
บ่ได้อ่าน
บ่ได้อ่าน
กาโยมันก็ต้องมันไปวันที่27นั่นเด้
อ่านก็สิเป็นลูกสาวล่ะอ่านบ่บ่สู้
ก็บ่บอกสู่ฟังนะเดี๋ยวนี่ล่ะดวงสิบ่ถือ
ลูกสาวผู้อ่านล่ะปู
เพิ่นมันยากอยู่
ครับ
ป้ากับแก่ใหญ่
2720แล้วปูให้ไป
ให้ตัวเดียวหมดบ่ได้
720
720เนาะปูมาได้เพิ่ม7ตัวหนึงแล้วก็เลยเป็น720
อ่านกับแก่
หนึ่งตาบัว77ว่าแต่เอา7ใส่ก็ใส่มันคิดว่ามันก็70 72270นี่นะ ก็เลยสิออกอยู่บ่ว่าจะได้ใส่ก็ใส่ว่า
ต้องหวดเราไปละปู
เก็บต่อแล้ว
นานได้
ยังแบบเบิ่งให้ก่อน แต่เครื่องมือเครื่องนี่นะเขาว่าตองวดเปิดไปละ
แล้วปูรอยังคักเลย
ใจจดใจจ่อแล้ว
เครื่องยางเขาในบ้านนี่ละ ไปถึงที่อย่างไกลที่อยากแม่พยางไปนำ เดี๋ยวมีโยมผู้หนึ่งเอิ้นบอก เอามาปูแม่ก็พอสิหักผู้เด็กหักหลายกว่ากันหักพ่อหลายกว่าแม่บอกว่าหักแม่หลายกว่า ผ่านที่แยกไป หมูแต่ว่า48 84มัน4884บัดนี้ก็เธอก็อยู่ของแม่พอดี คือโยมผู้ห้องเว้านะบ่เห็นโตแล้วดอก
โอ้โยมผู้ห้องบอกปูนะ
แต่ว่าเสียงยังสี่แยกเสียงอยู่ทางสี่เสียงอยู่ทางขวามือ
บอกว่า4884ที่บอกปู
หักแม่แล้วเถอะละ พออยู่ใส่บุญนี่เถอะละ แม่ก็ยีเอื้อนแม่น้ำ เดี๋ยวมาเลยว่า98เดี๋ยวมันก็เป็นนิมิต นี่คือเลขเดี๋ยวมันก็คือมีอย่างสี่984 8498
984
สามตัว 984
สามตัวก็ 84
บาดนี้มา
สองตัวก็98ก็84
98กับ84เขียนไว้
98
อันนี้เป็นแนวทางความมันถึงเริ่ม
ครับ
84
ยังหูอยู่หรอกว่ามันต้องเข้ามาอีก
กับ98บ่
8
98กับ84นั่นแหละ
ต้องไป
ตัวนี้
อันนี้เครื่องก็เคยเสริมต้องเปลี่ยนอยู่นะเพราะมัน
อันนี้สิเป็นแนวทางก่อน
นี่เป็นแนวทางอัน
ต่องวดเนาะปู
มันต่องวด
ฝันคักมันบ่ปู
แม่ยางน้ำเนาะเรียนน้ำ
ครับผม
จะก็เห็นแม่เดี๋ยวก็ พลาดหน่อยเบิ่งเถอะ
โอ้คันแม่นตามลัทธิของปูเนาะคันฝันเห็นแม่นี่พลาดหน่อยที่ปู
ถ้าแม่นี่โดนสิเห็นแล้ว ตายไปแล้วล่ะ อายุแล้ว84แล้วมันเนี่ยก็มีโยมมาบอกนี่สั่นอีก แต่ว่าเปิดอยู่ทำนายฝันอีก 98เอาไม่เคยเข้ากันแบบ บิดามารดา นี่ก็ว่าหลายโตดอก มันก็ งานเนี่ยเคยเที่ยวเขาสามโต
คือสิเข้าสามคือสิเข้าสามตัวอยู่ดอกที่ปู โอ้ยสาธุสาธุให้พี่น้อง FC ร่ำด้วยแน่เด้อพี่น้อง FC บ่ถือ หลายงวดแล้วครับสองสามงวดซ้อนแล้วเจ้าก็เมียนมา
ฝันตองวดเนาะ ค่ะ
เหย้าพี่น้องเฮา
ถึงเวลาของเฮาแล้ว
ดิโตน FC ปูมา โปรด FC โปรดภัย
มันมาก
ญาติโยม
ปกติแล้วปูเฮานี่ก็บ่ให้เลขหลายตัวหรอกพี่น้อง
อันนี้ก็เรียกอยู่ในตัวนี้ล่ะเรา บอกออกมานี่
อันนี้ต่องวด
นี่มี
คือชั่วๆนะคือ98
ชั่วๆ98ขีดเส้นใต้98เด้อพี่น้องเด้อ แคปไว้เขียนไว้
ร่องคือ84
ครับ ชั่วๆ98ตัวร่องคือ84นะครับ
ตัวรองคือ84
ก็บ่มีวันนี้ร่างดอกคิดพิจารณาเอาโลด
ต่องวดเนาะปู
เออ
เดี๋ยวมีการเปลี่ยนแปลงจังไดก็สิมาตามอีกเนาะปูเนาะ
เดี๋ยวสิโทรมันสิเว้าดอกบัดนี้ได้ไปบ้าน
ครับ
โทรไปก็คือลูกสาวรับคือเขาล่ะ
ครับลูกสาวผู้รับ
เดี๋ยวสิหามันบอกพอเด้อบอกเด้อบอกพอเด้อ
ปูเพิ่นว่าไล่ไปอ่านแล้วก็บ่
เนาะพี่น้องเนาะโอ้ย
ว่าจังใดนะ
น้องปูเพิ่นเน้น
ให้พี่น้อง FC ได้เห็นตัวเลขนำแน่ครับ
84 นะคะ
เพราะมันสิหัวใจมันเขาวันที่เหลืออยู่3 มื้อจังนั้นคือชั่วแน่นอนนะแต่มัน
ครับ
มาบอกอีกย้ำอีกทีนึง นี่ก็ถือว่าดีเห็นครูอาจารย์ทุกผู้ทุกคน ขอเพิ่นมาซอย อย่าให้ นี่คือปู่กินกงก็อยากให้แล้ว
ครับ อันนี้ว่าเพิ่นมาจังได๋ก็ปู่เว้าเรื่องฝันอีกสู่ฟังอีก
แม่เพิ่นมาบอกว่าอันนั้นดอก ก็บอก20แต่ที่แรกแต่ฝันที่แรก
แต่งวดที่ผ่านมาเนาะปู่
งวดนี้แม่ปู่วางไดก็ฝัน
งวดนี้ก็คือฝันเมื่อคืนนี่เนาะ ก็คือฝันว่าย่างออกไปข้างนอกในบ้านนี่ละ ทางที่เขามารอโรงเรียนน่ะสี่แยกน่ะ
ครับ
บัดนี้แม่ย่างนำ เดี๋ยวมีได้ยินเสียงโยมผู้ชายบอกว่า อ้าว แม่กับพ่อฮักผู้ใดหลายกว่ากัน ปู่ว่าซั่น
ค่ะ
ฮักแม่แล้วแต่เนาะ 84 ว่าซั่น
โยมผู้นั้นตะโกนมาบอกปู่ว่า
เออ เดี๋ยวหาบ่เห็นดอก คือเราอยู่มุมหัวมุม จักเป็นผู้จังไหน ยินแต่เสียงว่าเป็นผู้ชาย
ครับ
84
บัดนี้จังได๋ก็ได้เป็น 984 บัดนี้ปู่
984 เนี่ยคือมันตีเจ้าของใส่ไป
โอ้
ของเป็นพระ พระแล้วก็ตีเก้า
เป็นเก้า
ค่ะ
ตีปู่เป็นเก้า
แต่มันก็คือตัวนี้มันเคยเข้า เพราะมันนั่นอยู่นะ ตีตัวจับตัวหนึ่งใส่อยู่ จับตัวออกมานั่นล่ะ
อันนี้เด้อพี่น้อง ปู่แล้วก็
คือมั่นใจ 98
ครับ
ตัวเด่น 98 ตัวรองคือ 84 ก็คือสามตัวคือ 984 ซื้อเอาโลด
ครับ
บ่ถือที่เครื่องหัวแต่บัดนี้
ซื้อเอาโลด ปู่ว่าบ่ถืกแต่ลักหัวว่าซั่นพี่น้อง ให้พี่น้องโชคดีกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อ ปู่ให้แล้ว
ว่าอยากสร้างอยากแปลงแล้ว เบื่อหน่ายแล้ว อยากสร้างอยากแปลงเป็นกิเลส มันบ่เข้าเทื่อ เบื่อแล้วแต่ดอก
งวดนี้เข้าอยู่ดอก
งวดนี้สิเข้าอยู่ดอก
สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ
เนี่ยแค่นั้นเฮ็ดนี่มา มันเป็นกิเลสตัวนี้วะ
อันนี้ปู่ปล่อยว่างมันเลยเข้า
ปล่อยว่าง
ปู่บอกว่า
เออ ได้ก็สร้าง บ่ได้ก็
ปู่บอกว่าซื้อเอาโลด
ได้ก็สร้าง บ่ได้ก็ดี
เข้าอยู่ดอก คันว่า
ฝันเห็นแม่เนาะ
งวดหนึ่งแล้วมันสิเข้าต่อกันไป สี่ห้างวดว่าซั่นแล้วว่า
98 เด้อ ตัวเด่น ตัวเน้น ตัว
ตามสังเกตมา
ปกติจะเข้าสี่งวด
ซื้อเอาโลด
คืองวดนี้ คืองวดนี้งวดที่ตรงที่สุด คืองวดที่สอง
งวดที่สองนี่สิตรงที่สุดเด้อค่ะ
งวดที่สองปู่มั่นใจว่าสิตรงที่สุด แบบบ่ได้กลับเลย
สิบ่ได้ ว่าพลาดกันเถอะ
โอ้
งวดที่สอง
จ้ะ ปกติเลขปู่บ่ได้กลับเนาะค่ะ
มันก็บ่ค่อยกลับละ ได้ก็กลับไปเนี่ยแหละว่าผู้ใด
จ้า
ไม่กลับทุกคนน่ะ จ้ะ พวกนักเรียนเนาะ
ครับ
บ่กลับออกมาก็ตับแตกคือเพิ่นว่าล่ะ ก็อยากให้โยมได้รับพูดถือเบิ่งหันก็เอาทุนมันทุ่มงวดที่ 6 นี่ ทุ่มไปโลดงวดนี้ ก็รอเบิ่งว่าเตรียมเปลี่ยนหัวเปลี่ยนเดี๋ยวสิบอกใหม่
ครับ
เดี๋ยวนี้
เปลี่ยนมันสิมา เพิ่นสิมาบอกอีก
งวดวันหนึ่งก็บ่ได้เปลี่ยน แต่ว่ามาเพิ่มแค่ 7 เข้าไปเนาะค่ะปู่
เลข 20 ปู่บอกงวดที่ผ่านมา
เดี๋ยวนี้เอาวิวก่อน
มันเลยมาเพิ่ม 7
มาเพิ่ม 27 แม่นบ่ปู่
มาเพิ่ม 7 แล้วปู่ก็เลยตัด
7 ตัวเดียว
โอ้ มันได้ 7 ตัวเดียว
เป็น 720
7 ตัวเดียว
เอา 7 ใส่
เอา 7 ใส่
จะได้เนาะ
ปู่เราก็มาตัด
เอาคันเข้าก็
27 กับ 20
คันเข้าแล้วก็สิเข้าต่องวดสี่งวดติปู่
งวดนี้ให้สิตรง
เอาถือว่างวดนี้งวดที่สอง
งวดที่สองนี่
ค่ะ
ปู่ว่างวดที่สองสิเข้าคัก
เข้า 100%
100% เลย
บ่ถืกแต่เคียงหัว
ลัทธิปู่สิเป็นแบบนั้นบ่เจ้าค่ะ
เข้า 100%
ว่ามันลัทธิ ลัทธิมันคือเป็นเจ้าศาสนา
ปู่เว้าเป็น ปู่
มันก็คือมันเป็นทำนองนั้น
ค่ะท่านผู้ชม นิมิตฝันปู่ 510 นะคะ ปู่เพิ่นกะนิมิตฝันได้ 984 เนาะค่ะ ปู่เพิ่นกะมั่นใจ 98 นะคะ และตัวรอง 84 เด้อค่ะ แอดกะขีดเส้นใต้ไว้นะคะ และก็ตัด 94 นะคะ 89 98 94 49 84 48 นะคะ แอดก็บ่ได้กลับให้ ท่านผู้ชมก็กลับเอาเนาะค่ะ เลขปู่ 510 เพิ่นกะจะบ่ให้หลายโตนะคะ จะมีส่ำนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะพามาตามโค้งสุดท้ายนะคะ เพราะว่างวดที่ แต่ปู่เพิ่นก็มั่นใจนะคะ มั่นใจว่างวดนี้ถ้าได้เข้ามันจะเข้าสี่งวดติดนะคะ ปู่เพิ่นก็มั่นใจ 100% เลยงวดนี้เนาะค่ะ งวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ 984 98 94 84 และปู่มั่นใจคักๆ ก็คือ 98 นะคะ รอง 84 เด้อค่ะ ทางช่องก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน ถ้ามักถ้าชอบก็จั่งค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆ ครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ